นะคะจะนำหน้าเกี่ยวกับพระบรมวงศานุวงศ์นะคะ ขอคำถามต่อไปเลยค่ะทำไมภาษาอังกฤษต้องมีคำที่มีความหมายเหมือนกันหลายตัวด้วยคะ ตามที่พี่ฮ้วงบอกไปในรายการนะคะ เพราะว่าจะสามารถทำให้เราเนี่ยเขียนเรียงความได้ไพเราะแล้วก็สละสลวยมากขึ้นค่ะ ขอคำถามต่อไปเลยค่ะ Lazy Susan เป็นสำนวนหรือไม่ครับ โอ้โห วันนี้คำถามยากจัง แต่ชอบ A Lazy Susan เป็นสำนวนค่ะ Lazy Susan เขียนอย่างนี้นะคะคำว่า Lazy Susan เนี่ย นอกจากจะแปลว่าซูซานที่ขี้เกียจยังเป็นสำนวนด้วย Lazy Susan หมายถึงโต๊ะกินข้าวอะค่ะ ที่มันมีมีหมุนหมุนอยู่ตรงกลางอะค่ะ แล้วเวลาจะกินข้าวเนี่ยค่ะก็ต้องเลื่อนไอ้หมุนหมุนตรงนั้นนะนึกออกไหมลูก ที่เป็นโต๊ะ โต๊ะแล้วมันมีกลมๆ พี่ก็วาดรูปเก่งเหลือเกินนะคะ โต๊ะที่เลื่อนอาหารเนี่ยนะคะ โอเคนะคะ ในช่วงนี้นะคะ เอส เอ็ม เอส วันนี้นะคะ พี่ฮ้วงก็เร่งตอบให้น้องๆแล้วนะคะสำหรับน้องๆที่ยังไม่ได้ถูกตอบ เอส เอ็ม เอส เลยนะคะ น้องๆสามารถไปตั้งกระทู้คำถามในเว็บบอร์ดได้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ เราไปคุยกับเพื่อนเราอีกคนหนึ่งค่ะ ที่เขารอสายอยู่นานแล้วนะคะ จากท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ กับคำถามภาษาอังกฤษเด็ดๆที่เขาจะมาถามเราในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ไม่ทราบว่าชื่อคุณเสียงคุณมากเลยค่ะ
อ่าผมชื่อสาร
โอ้ สวัสดีค่ะค่ะ
เอาล่ะแต่นี้วันนี้จะถามภาษาอังกฤษ
ค่ะ
ประโยชน์หนึ่งที่ใช้กับฝรั่งทุกวันนะนะ
ค่ะ
อ่าจะถามอาจารย์นิดนึงว่า Would you mind
ค่ะ
Would you giving me a hand sir?
อืมค่ะ
Would you mind giving me a hand, sir?
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
แล้วถ้าถ้าฝรั่งจะตอบเรานี่ผมจะถามอาจารย์ว่าเขาจะตอบคำไหนดี
โอเคค่ะ
อ่า Yes, of course, sir.
ค่ะ